สวัสดีครับยามเช้าร้านลักละหานทรายอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนะมีสินค้านะครับมาอัปเดตนะครับไม่เยอะนะครับมีสินค้าอัปเดตให้พี่น้องได้มารับชมทุกท่านนะครับนะฝากนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อนะครับการอัปเดตนะครับติดตามนะครับข่าวสารติดตามสินค้านะครับที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับนะมีเข้ามาให้ชมนะครับตัวนี้นะครับนะเอาเลย นะครับเอาเลยนะเอาแบบคลิปแบบเร่งด่วนตัวนี้นะครับ4ใบ 1,000 บาท4ใบ 1,000 บาทนะครับตู้เป็นตู้15นิ้วนะครับตู้15นิ้วเสียงกลางเป็นแหลมเป็นตอง8นะครับแหลมจรวดนะครับตัวนี้4ใบ 1,000 บาทนะครับ นะแล้วเข้ามาชมนะครับบรรยากาศภายในร้านอีกนะครับนี่ ดอก MS นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ดอก MS 18นะครับ18นิ้วนะเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้มันมาดนะครับตัวนี้นะครับ ผ้ายังสวยอะไรสวยบอยน่าจะขาดเนาะพี่น้องครับตัวนี้บอยน่าจะขาดเอาไปซ่อมเองเลยนะครับเอาไปซ่อมนะครับดอกละ290 บาทนะครับดอกละ290 บาทเอาไปซ่อมเอานะครับนี่ดอก18นิ้ว290 บาทดอกละนะครับตัวนี้ด้วยนะครับดอกละ290 บาทนะครับ ดอก18นิ้วนะครับตัวนี้ นะครับเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจนะครับนะตัวนี้นะครับมาดูนะครับอบอ้อมนะครับ15นิ้ว นะครับอบอ้อม15นิ้วตัวนี้เป็น อบอ้อม4804นะครับตัวนี้นะตัว600วัตต์นะครับแม่เหล็กใหญ่นะครับตัวนี้ นะตัวนี้เอาไปเลยนะครับคู่ละนะครับ คู่ละ600บาทนะครับตัวนี้นะครับมารับเองนะครับคู่ละ600บาทนะครับตัวนี้ คู่ละ600บาทนะครับ นะดอกสวยๆงามๆนะครับ นะคู่ละ600บาทมาเอาไปเลยนะครับตัวนี้เผื่อพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้เป็นทางด้านตู้นะครับ15นิ้วไอ้ดอก15นิ้วของอบอ้อมนะครับอบอ้อมตัวนี้นะครับนะมีคู่หนึ่งนะครับอย่างละคู่นะครับผมมิกมาขายมิกเลยนะครับตัวนี้บลูทูธใช้ได้นะครับบลูทูธใช้ได้นะครับแต่นะครับมีปัญหานะครับมีกล่องครบนะครับนี่ครบกล่องก็มีนะครับกล่องครบนะครับ กล่องครบมิกเป็น มิก power mix นะครับ power mix ตัวนี้นะครับสำหรับนะครับใครที่เอาไปช่องไม่ตัวนี้สัญญาณออกนะครับแต่สัญญาณออกเบามากนะครับ1ถึง4ช่อง1ถึง4สัญญาณเบามากตัวนี้ขายไปเลยนะครับ700บาทนะครับ700บาทตัวนี้เอาไปซ่อมมาเองนะครับนี่700บาทนะครับตัวนี้แจ้งนะครับว่าสัญญาณ1ไอช่องที่1 2 3 4สัญญาณออกเบามากนะครับสัญญาณเบานะครับออกก็ออกแบบเสียงนะครับเอาเหมาะสำหรับสายช่างดีกว่านะครับแต่บลูทูธนะครับเชื่อมต่อบลูทูธใช้งานได้ปกตินะครับขายอยู่ที่700บาทนะครับ700บาทตัวนี้นะครับนะเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ เป็นทางด้าน power mix นะครับนะเอามาชมเป็นทางด้านตู้ นะครับตู้เบสนะครับตู้เบสนะครับออเดอร์4น่าจะเป็นออเดอร์4นะครับตัวนี้ใบละ900บาทใบละ900บาทนะครับนี่ตัวนี้นะครับเอาดอก18นิ้วนะครับดอก18นิ้วไม้อัดแท้นะครับสวยๆงามๆนะครับใบละ900บาทตัวนี้นะครับเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้เป็นทางด้านตู้นะครับตู้เบส18นิ้วนะครับนะโอเคนะครับไม้อัดแท้อ้าวมาดูอีกนะครับเป็นทางด้านลำโพงฮอนนะครับ นะ ลำโพงฮอนอะไรทักสตาร์ใช่ไหมตัวนี้นะครับลำโพงฮอน2ตัวนะครับลำโพงฮอน2ตัวตัวนี้นะครับตัวละนะครับใช้งานได้ปกติตัวละ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทฮอนโหลดนะครับปากฮอนนะครับปากฮอนใหญ่นะครับใบละ 2,500 บาทนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับร้านนะครับเล็กๆอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเกี่ยวกับสินค้านะครับมือสองของเรานะครับนะหรือจะเป็นทางด้านตู้เบส PN นะครับอันนี้ตู้มือหนึ่งงานท็อปนะครับของช่างพลนะครับช่างพลละหานทรายของเราตัวนี้นะครับขายอยู่ที่นะครับใบละมือหนึ่งนะครับตัวท็อปนะครับนะขายอยู่ที่ 4,200 บาท 4,200 บาทนะครับตัวนี้มีอยู่นะครับ4ตู้นะครับ4ตู้นะครับตู้ละ 4,200 บาทนะครับเป็นตู้เปล่านะครับพี่น้องนะหรือจะเป็นทางด้านตู้นะครับตู้ PS นะครับ PS 12 นิ้วนะครับ PS 12 นะครับใบละนะครับ900 บาทนะครับ900 บาทนะครับตัวนี้นะครับเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจเป็นทางด้านตู้ PS นะครับนะ PS นะครับ12 นิ้วนะครับหรือจะเป็นทางด้านตู้เชอร์วินนะครับไอ้ตู้เชอร์วินของ โปยูโรเทคนะครับโปยูโรเทคตัวนี้นะครับนะมีสแกงนะครับสวยๆนะครับมีหูข้างนะครับตัวนี้นะขายอยู่ที่ใบละ 1,900 บาทนะครับ 1,900 บาทนะครับนะมีอยู่4ใบนะครับ4ใบนะครับสวยๆนะครับหรือจะเป็นทางด้านตู้นะครับตู้เสียงกลางตัวนี้3ดอกนะครับฮอนโหลด3ดอกนะครับแหลม2ดอกนะครับตัวนี้นะครับนะขายอยู่ที่ใบละ 3,500 บาทนะครับใบละ 3,500 บาทนะครับตัวนี้นะเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจนะครับเป็นทางด้านนะครับตู้เสียงกลางนะครับ นะเอาเข้ามาชมนะครับเป็นตู้ฮอนโหลดนะครับฮอนโหลดยาวนะครับฮอนโหลดยาวใหญ่นะครับ15 นิ้วตัวนี้ฮอนโหลด15 นิ้วนะครับ4ดอกตัวนี้ความยาวอยู่ที่180นะครับ45 45นะครับตัวนี้นะเอาเหมาะสำหรับนะครับสายนะครับรถแห่เอาไปใส่กับรถแห่ได้นะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับงานมือหนึ่งนะครับปากฮอนโหลดงานมือหนึ่ง15 นิ้วนะครับใบละ 4,900 นะครับ นะ โอเคนะครับนะเดี๋ยวเข้ามาชมนะครับภายในร้านอีกนะครับนะตัวนี้นะครับสินค้าเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้เป็น mix นะครับ Mix ตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับทุกช่องทุก channel เลยนะครับตัวนี้นะครับ mix นะครับขายอยู่ที่นะครับ 4,000 นะครับ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกติทุกช่องทุก channel นะครับมีอยู่ 16 ช่องนะครับ 4,500 บาทนะครับตัวนี้ราคารับเองมารับเองเลยนะครับถ้าส่งก็มี ค่าจัดส่งนะครับเนาะ นะก็ถ้ามีส่งก็โอนเงินปั๊บก็ ประมาณ 10 นาทีก็แจ้งบิลให้พี่น้องนะครับนะ แจ้งบิลให้พี่น้องเลยนะครับตัวนี้ นะเป็น mix นะครับ16 ช่องนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับเป็น mix อนาล็อกนะครับนะสายสไลด์นะครับมาชมนะครับมาชมเป็นทางด้านนะครับ mix นะครับอ่ะยก rack ไปเลยตัวนี้ใช้งานได้ปกติเป็น mix Buche นะครับตัวนี้ Buche mix XR12 ตัวนี้กับ Cross DBX นะครับ Driver Rack 260T นะครับนายก rack ใครจะยก rack ไปเลยอ่ะ 25,000 บาทใช้งานได้ปกติ 25,000 บาทนะครับตัวนี้เป็น mix นะครับ mix ละ cross mix ดิจิตอลกับ cross ดิจิตอลยก rack เอาไปเลย 25,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับนะมี rack มีฝาให้ด้วยนะครับนะเข้ามาชม นะครับอ่ะเป็นทางด้านนะครับ power นะ power ก็มีมานะครับเป็น โปรยูโรเทคนะครับตัวนี้เป็น4 channel ครับนะครับ channel ละ2โอห์มนะครับได้นะครับ channel ละ2โอห์มได้นะครับตัวนี้นะครับโปรยูโรเทคนะครับเครื่องสวยๆ นะครับใช้งานได้ทุกช่องทุก channel นะครับตัวนี้ทุกช่องทุก channel เลยนะครับนะขายอยู่ที่ 12,900 บาท 12,900 บาทนะครับตัวนี้นะครับเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้เป็นทางด้าน power นะครับ โปรยูโรเทค FP 10,000 Q นะครับตัวนี้นะครับจัดส่งให้นะครับมีการจัดส่งให้นะครับนะครับโอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับร้านนะครับเล็กๆอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ซื้อขายแลกเปลี่ยน return นะครับอยู่กับสินค้ามือสองนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้ามาชมนะครับเป็น750นะครับ750ก็มีนะครับ ตัวนี้ 1,290 บาทนะครับ 1,290 บาทใช้งานได้ปกติมีนะครับ 1,290 บาทนะครับตัวนี้ แหลม นะครับ28นะครับ MD นะครับ D750 อยู่ที่8โอห์มขายอยู่ที่ 1,290 บาทนะครับตัวนี้ 1,290 บาทหรือจะเป็นทางด้าน mix นะครับ mix นะตัวนี้นะครับใครสนใจก็แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอไว้แล้วก็ ส่งในไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้แหละ 085 774 8101 นะครับต้องการสินค้าตัวไหนแคปไว้แล้วก็นะครับส่งรูปนะครับไว้ในทางไลน์เลยเดี๋ยวเราจะตอบให้นะครับแล้วก็ถ้าสนใจจริงก็ที่อยู่นะครับพร้อมเบอร์โทรไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะโทรแจ้งนะครับเราจะแจ้งท่านเองตัวนี้นะครับ mix ตัวนี้ใช้งานได้ทุกช่องทุก channel นะครับตัวนี้ขายอยู่ที่นะครับ 2,500 บาท 2,500 บาทนะครับใครไวเท่านั้นได้ไปนะครับ 2,500 บาทนะครับนะมาชมแหลม นะครับแหลมนะครับตัวนี้เป็นโอบอ้อมนะครับ MDM 98นะครับตัวนี้ขายอยู่ที่นะครับอันละ200นะครับ220 บาทนะครับใช้งานได้ปกตินะครับนี่ใช้งานได้ปกติ220 บาทโดยพี่น้องเด้อนี่มีอยู่1 2 3 4 5 6นะครับ6 ปากนะครับนี่6ปาก นะครับใช้งานได้ปกติ200อันละ220 บาทนะครับเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจเป็นทางด้านนะครับลำโพงเสียงแหลมนะครับแหลมหรือจะเป็นทางด้านตอง8นะครับตอง8ก็มีมาตอง8ก็เป็นนะครับ PST 888 ของ PA Audio P Audio ของเรานะครับตัวนี้ขายนะครับเครื่องอันสวยๆงามๆเอาไปเลย590 บาทนะครับ590 บาทอันสวยๆงามๆนะครับมี1 2 3 4นะครับ4ตัวนะครับนะแล้วก็เป็นทางด้านรุ่นอื่นก็มีนะครับนะเป็นทางด้านลำโพงนะครับเสียงแหลมนะครับนี่ก็ตอง8นะครับนะตอง8ก็มีราคานะครับราคาตั้งแต่นะครับ490ถึง590 บาทนะครับแล้วแต่ความสวยงามเนาะพี่น้องครับหรือจะเป็นทางด้าน NPE ตัวนี้ขายอยู่ที่อันละ390 บาทนะครับ390 บาทนะครับนะมีให้พี่น้องชมนะครับเพียงเท่านี้ฝากไว้ด้วยนะครับร้านเล็กๆอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์เพียงเท่านี้ก่อนอันนี้เป็นคลิปนะครับให้พี่น้องได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ นะผ่านไปผ่านมาก็นะครับอย่าลืมนะครับแวะเข้ามาร้านอยู่ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นะประมาณนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ